สวัสดีครับ ผมโคจรวิถีแห่งดาว จากเพจดูดวงเนื้อคู่ด้วยวิชาสิบลัคนานะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่มีโชคถูกหวยถูกลอตเตอรี่เมื่องวดที่ผ่านมานะครับ มีชาวราศีไหนบ้างนะครับ ก็มาคอมเมนต์กันได้ เมื่องวดที่แล้วเนี่ยผมให้เลขเด่นนะครับ บนเจ็ดแล้วก็เลขรองห้านะครับ ส่วนเลขล่างเนี่ยเลขเด่นเป็นเลขสามนะครับ แล้วก็เลขรองเป็นแปดกับหนึ่งก็ถือว่าเข้าเป้าดีพอสมควร โดยเฉพาะเลขล่างนะครับ สามแปดนี่เข้าตรงๆเลย ส่วนเลขบนนะครับ มีเลขห้าเข้าตัวเดียว ก็คงต้องวิเคราะห์และพัฒนาให้มีความแม่นยำมากขึ้นกว่านี้ครับ ตอนนี้เรามาเข้าเรื่องดูดวงโชคลาภกันดีกว่า ในวันหวยออกคือวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะตรงกับวันอาทิตย์ แรมหนึ่งค่ำ เดือนสิบสอง ปีชวด ดาวพุธเป็นสีในทักษานะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับ จะมีสามราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ แล้วก็อีกห้าราศีนะครับ ที่มีเกณฑ์ได้รับโชครองลงมา เรามาเริ่มกันที่ห้าราศีนะครับ ที่มีเกณฑ์ได้รับโชครองลงมาก่อนครับ สำหรับราศีที่มีโชครองลงมานะครับ ราศีแรกก็คือราศีสิงห์ครับ ในราศีสิงห์นะครับ มีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปี จรทำมุมตีโกนหน้ากับลัคนา ดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือน จรเข้าเรือนมรณะ ดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวัน จรเป็นสี่กับลัคนา ดาวพุธเป็นเจ้าเรือนการเงิน แล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยนะครับ จรทับลัคนาอยู่ ดาวทั้งหมดนี้นะครับ ส่งผลดีต่อราศีสิงห์ ยกเว้นดาวโชคประจำเดือน ที่จรเข้าเรือนมรณะ ดังนั้นชาวราศีสิงห์จึงไม่ควรซื้อลอตเตอรี่ในวันศุกร์นะครับ เพราะเป็นวันที่ขัดลาภของชาวราศีสิงห์ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีสิงห์นะครับ จะเป็นผู้ชายหุ่นดี หุ่นไม่สูงมากครับ ราศีที่สองนะครับ ก็คือราศีตุล ในราศีตุลนะครับ มีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปี จรทำมุมโยกหน้ากับลัคนา ดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือน จรเข้าเรือนอริ ดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวัน จรเป็นศูนย์พาหะนำหน้าลัคนาอยู่นะครับ ดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนการเงิน จรทำมุมตีโกนหน้ากับลัคนา ดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนลาภะก็จรทำมุมตีโกนหน้ากับลัคนาด้วยเช่นกันนะครับ ดาวทั้งหมดนี้ส่งผลดีต่อราศีตุลยกเว้นดาวโชคประจำเดือนที่จรเข้าเรือนอริดังนั้นชาวราศีตุลจึงไม่ควรซื้อลอตเตอรี่ในวันศุกร์นะครับเพราะเป็นวันที่ขัดลาภของชาวราศีตุล ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีตุลนะครับจะเป็นผู้หญิงหุ่นค่อนข้างอ้วนครับ ราศีที่สามนะครับก็คือราศีธนูในราศีธนูนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรทับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนแล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยนะครับจรเป็นสี่กับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรเข้าเรือนวินาศดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนการเงินจรทับลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีธนูยกเว้นดาวโชคประจำวันที่จรเข้าเรือนวินาศดังนั้นชาวราศีธนูจึงไม่ควรซื้อลอตเตอรี่ในวันจันทร์นะครับเพราะเป็นวันที่ขัดลาภของชาวราศีธนู ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีธนูนะครับจะเป็นผู้หญิงหุ่นท้วมๆครับ ราศีที่สี่นะครับก็คือราศีมังกรในราศีมังกรนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรเข้าเรือนวินาศดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรทำมุมโยกหน้ากับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรทำมุมโยกหลังกับลัคนาดาวราหูเป็นเจ้าเรือนการเงินจรทำมุมตีโกนหลังกับลัคนาดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนลาภะจรเป็นศูนย์พาหะนำหน้าลัคนาอยู่นะครับดาวทั้งหมดนี้ส่งผลดีต่อราศีมังกรยกเว้นดาวโชคประจำปีที่จรเข้าเรือนวินาศดังนั้นชาวราศีมังกรจึงไม่ควรซื้อลอตเตอรี่ในวันพฤหัสนะครับเพราะเป็นวันที่ขัดลาภของชาวราศีมังกร ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีมังกรนะครับจะเป็นผู้หญิงหุ่นดีหุ่นผอมเพรียวครับ ราศีที่ห้านะครับก็คือราศีมีนในราศีมีนนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรเป็นสิบกับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรทับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรทำมุมตีโกนหลังกับลัคนาดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนการเงินจรเข้าเรือนวินาศดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนลาภะจรเป็นสิบกับลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีมีนยกเว้นดาวเจ้าเรือนการเงินที่จรเข้าเรือนวินาศดังนั้นชาวราศีมีนจึงไม่ควรซื้อลอตเตอรี่ในวันอังคารนะครับเพราะเป็นวันที่ขัดลาภของชาวราศีมีน ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีมีนนะครับจะเป็นผู้ชายหุ่นผอมสูงครับ สำหรับสามราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้นะครับราศีแรกก็คือราศีกันย์ครับในราศีกันย์นะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรเป็นสี่กับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนแล้วก็เป็นเจ้าเรือนการเงินด้วยนะครับจรเล็งลัคนาอยู่ดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันแล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยจรทำมุมโยกหน้ากับลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีกันย์ไม่มีดาวให้โชคอยู่ในตำแหน่งที่เสียเลยนะครับดังนั้นชาวราศีกันย์จึงมีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้ครับ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีกันนะครับ จะเป็นผู้หญิงหุ่นท้วมๆไม่อ้วนมากครับ ราศีที่สองนะครับก็คือราศีพิจิก ในราศีพิจิกนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปี แล้วก็เป็นเจ้าเรือนการเงินด้วยนะครับ จรเป็นศูนย์พาหะนำหน้าลัคนาอยู่ ดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือน จรทำมุมตีโกนหน้ากับลัคนา ดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวัน จรทับลัคนา ดาวพุธเป็นเจ้าเรือนลาภะ จรเป็นสิบกับลัคนา ดาวทั้งหมดนี้นะครับ ส่งผลดีต่อราศีพิจิก ไม่มีดาวให้โชคอยู่ในตำแหน่งที่เสียเลยนะครับ ดังนั้นชาวราศีพิจิกจึงมีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้ครับ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีพิจิกนะครับ จะเป็นผู้ชายหุ่นดี หุ่นไม่สูงมากครับ ราศีที่สามนะครับ ก็คือราศีกุม ในราศีกุมนะครับ มีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปี แล้วก็เป็นทั้งเจ้าเรือนการเงิน แล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยนะครับ จรทำมุมโยกหลังกับลัคนา ดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือน จรเป็นศูนย์พาหะนำหน้าลัคนาอยู่นะครับ ดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวัน จรเป็นสิบกับลัคนา ดาวทั้งหมดนี้นะครับ ส่งผลดีต่อราศีกุม ไม่มีดาวให้โชคอยู่ในตำแหน่งที่เสียเลยนะครับ ดังนั้นชาวราศีกุมจึงมีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้ครับ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีกุมนะครับ จะเป็นผู้หญิงหุ่นดี หุ่นสูงโปร่งครับ แล้วก็ในบรรดาแปดราศีนะครับที่ได้รับโชค ราศีกันจะเป็นราศีที่ได้รับโชคใหญ่ที่สุดในงวดนี้ครับ สำหรับอีกสี่ราศีนะครับ ก็คือราศีเมษ ราศีพฤษภ ราศีมิถุน แล้วก็ราศีกรกฎนะครับ ในงวดนี้ยังไม่มีโชคหรือว่ามีโชคค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ผมก็มีวิธีแก้เคล็ดปรับดวงเสริมโชคมาฝากครับ ควรทำก่อนไปซื้อลอตเตอรี่ นั่นก็คือให้บริจาคเงินหรือสิ่งของแก่ผู้ที่ตกยากครับ เช่น บริจาคเงินหรือสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัย หรือบริจาคเงินช่วยเหลือผู้ที่ยากไร้นะครับ จะบริจาคเท่าไหร่ก็ได้ตามกำลังศรัทธา จะช่วยเสริมดวงให้ได้รับโชคได้ง่ายขึ้นครับ และในช่วงท้ายนี้นะครับ ก็มาถึงช่วงสำคัญที่จะมาบอกเลขเด่น และก็เลขรองกันนะครับ สำหรับเลขเด่นและก็เลขรองประจำงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็คือ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่กันทุกคนนะครับ และถ้าใครสนใจอยากดูดวงเป็นการส่วนตัว ก็เข้าไปที่เพจของผมได้นะครับ ทักมาทาง inbox ได้เลย ผมทำลิงก์ไว้อยู่ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจกันด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ผมโคจร วิถีแห่งดาว รู้ชะตา ฝ่าลิขิต พิชิตดวง ขอบคุณที่รับชมครับ